แม่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของลูก เพราะไม่มีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนจะลึกซึ้งและแนบแน่นเท่ากับความสัมพันธ์ที่แม่มีต่อลูกอีกแล้ว แม่คือคนที่รักเราไร้เงื่อนไข ตั้งแต่วันที่แม่รู้ว่าแม่ตั้งท้อง ดูแลทนุถนอมเรามาตั้งแต่เกิด แบเบาะจนกลายเป็นเด็กตัวเล็กๆที่เริ่มเรียนรู้ที่จะช่วยตัวเองได้และโตขึ้นมาในที่สุด แม่ทำทุกสิ่งที่แม่ทำได้ในแบบของแม่ และทำได้มากกว่าทุกคนในชีวิตของเรา และไม่มีใครทำได้เหมือนแม่อีกแล้ว ลองนึกย้อนไปดูว่าตั้งแต่จำความได้ คุณจะเห็นว่าแม่ทำอะไรให้คุณบ้าง แม่ป้อนนม ป้อนข้าว ป้อนน้ำ กอดเรา ปลอบเรา อุ้มเรา โอบเรา ปกป้องดูแลเราอย่างดีที่สุด คุณคงจำได้ว่าแม่จับมือเล็กๆของเราเพื่อที่จะพยุงเดินช่วงก้าวแรกๆของชีวิต แม่จะหันมาตามเสียงเรียกของเราเสมอ แม่จำเสียงของเราได้ดีกว่าทุกคน แม่รู้ว่าเสียงแบบไหนเรารู้สึกยังไง แม่จะกอดเวลาที่เราร้องไห้ อกอุ่นๆของแม่พร้อมจะให้เราเข้าไปซบเสมอ คอยเช็ดน้ำตาและปลอบประโลม จนเราหยุดร้องไห้และกลับมายิ้มและหัวเราะได้อีกครั้ง แม่เตรียมอาหารโปรดของเราด้วยความสุขที่สุดทุกครั้ง และดีใจยิ้มกว้างๆเสมอที่เห็นเรากินได้อย่างเอร็ดอร่อย เมนูจากแม่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นพลังแห่งรักและพลังชีวิตที่ถูกคัดสรรอย่างดีที่สุด ตั้งใจบรรจงที่สุด ทำด้วยความรักที่สุด ภาคภูมิใจที่สุด และรักมากที่สุด แม่เลือกของเล่นที่ดีที่สุดเพื่อเรา ไม่ใช่แค่ให้เราได้เล่นสนุกเท่านั้น แต่แม่รู้ว่าของเล่นแบบไหนจะช่วยให้เราเรียนรู้อะไรได้มากขึ้น แม่คือพื้นที่แห่งความรู้สึกอบอุ่น มั่นคง ปลอดภัย เวลาที่ลูกไม่สบาย แม่ป้อนยาเฝ้าดูแลใกล้ชิดจนกว่าเราจะหายดีในที่สุด แม้บางครั้งไม่ได้กิน ไม่ได้นอน แต่แม่จะมีพลังวิเศษที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อลูกเสมอ แม่คือคนที่จะยืนรอคอยเราเสมอ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ดึกแค่ไหน และยิ้มอย่างดีใจมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าลูก แม่จะแบ่งปันความสุขและแบ่งเบาความทุกข์ของเรา แม่เคยรักเรายังไง ก็จะรักเราแบบนั้นตลอดไปจนลมหายใจสุดท้าย แม้หลายครั้งเราจะดื้อด้านกับแม่ขนาดไหน ทำผิดกับแม่มากขนาดไหน ทำให้แม่เสียใจบ่อยแค่ไหน แต่แม่ก็ยังรักลูกเสมอไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้เราโตแล้ว ออกมามีชีวิตของตัวเองแล้ว แต่ความรักของแม่จะไม่มีวันน้อยลง แม่อาจจะหลงลืมไปบ้างในหลายๆสิ่ง แต่ไม่เคยลืมว่ารักเรามากขนาดไหน ไม่เคยลืมของโปรดของเรา ไม่เคยลืมความสุขของเรา และไม่เคยลืมความทรงจำดีๆ ช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน แม่คือคนเดียวที่จำช่วงวัยเด็กของเราได้มากกว่าทุกคนในชีวิต และรอคอยใจจดใจจ่อที่จะได้เจอเราอีกครั้ง หรืออีกหลายๆครั้ง ที่จะได้เจอหน้าเรา ที่จะได้เห็นว่าเรามีความสุขอีกครั้ง ไม่ได้รอเจอเพราะต้องการอะไรตอบแทน แต่เพราะแม่อยากเห็นลูกที่แม่รักมากกว่าทุกสิ่งเท่านั้น วันเวลาเดินไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดนิ่ง ถ้าแม่ของคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณโชคดีมาก และถ้าคุณพอมีเวลาที่จะกลับไปหาแม่ เพื่อที่จะได้มีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันอีกครั้ง หรืออีกหลายๆครั้ง ทำนะคะ เพราะเวลาเดินหน้าทุกวัน แม่จะไม่ยืนรอเราแบบนี้ตลอดไป ในวันที่แม่ยังอยู่ คุณรู้สึกดีๆกับแม่ยังไง รักแม่มากขนาดไหน ขอบคุณแม่มากขนาดไหน อย่าอายที่จะบอกให้แม่รู้ เพราะแม่ทุกคนมีค่าคู่ควรที่จะได้ยินความจริงนี้จากปากของลูก คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติและแสดงออกว่าแม่เป็นที่รักมากขนาดไหน แม่มีส่วนหล่อหลอมทำให้เราเป็นเราในวันนี้ แม่ทำทุกอย่างที่จะทำได้อย่างดีที่สุดแล้ว วันนี้ถึงเวลาที่เราจะทำให้แม่บ้าง ทำให้แม่รู้ว่าลูกคนนี้รักแม่มากขนาดไหน ขอบคุณแม่มากขนาดไหน และโชคดีที่สุดอย่างไรที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ บอกรักและแสดงออกว่ารักแม่ในวันที่คุณยังบอกได้ อย่ารอโอกาสพิเศษ เพราะวันทุกวันคือวันสำคัญ และมันไม่ต้องใช้เวลามากขนาดนั้นเพื่อทำสิ่งนี้กับแม่ ทำตอนที่คุณยังทำได้ เพราะแม่คือสิ่งมีชีวิตที่เลอค่าที่สุดในชีวิตของลูกทุกคน เพราะโลกมีผู้หญิงคนนี้ถึงได้มีคุณในโลกใบนี้ วันนี้ไปส่งความรักและแสดงความรักกับแม่กันนะคะ